ปลาอยู่ตลาดนาเกลือนะคะ โอ้โห
ปูดอง
น่ากิน แต่อิ่มมากเลยไข่แมงดาด้วย ดูหอยใหญ่มากเลย
ซื้ออะไรดีวะ
ตัวใหญ่จังเลย
นี่นี่เราเราจะมาซื้ออะไรวะ
ดูปลาหมึกแห้งโอ้ยดูดิตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อ๋อ
เอาไหมเอ็นหอยอะไปผัดกะเพราไหมพรุ่งนี้ จะได้ใช้ให้มันหมดหมดไป ไม่ใช่
ไอ้ตรงนั้นอ่ะใช้ตรงนั้นอ่ะได้ข้างหน้า
เออ
เออข้างหน้าดูเยอะเนี่ยนี่ก็อ๋อตัวตัวตัวมันเล็กอะเนาะ
กินไม่หมดหรอกว่ะ
อ่ามา
แต่มันก็เก็บได้นานน่ะแหละ
เออ
เขาเขากินอย่างนี้กันไม่ใช่หรอ
เขากินยังไงอ่ะ
อย่างนี้แบบแผ่นๆนะ
อ๋อแบบแผ่นๆนะ
เออ
เนี่ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อแต่อันนี้เอาไว้ทอดใช่ป่ะ
แล้วอย่างเงี้ยฮะใช่ป่าวะ
อืม
หมึกย่าง
เอออันนี้เอาไปย่างได้ไหมฮะเนี่ยหมึกเนี่ยนะอ๋อเออดูตัวมันเลย
เอานี้ก็ได้ เอามา
อืม
ใส่คนละครึ่งเลยด้วย
อ่า
อันนี้หมึกทอดอ่ะ
อ่าอืมอืม
เอาไง
ไม่รู้อะเออหรือว่าจะเอาตัวหรือว่าถุงนั้นอันนี้ครึ่งโลเหรอหรือไงเอาไงดีวะ
เอาดิ มันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะสองร้อยกว่าบาท
เหรออันนั้นสามร้อยแปดสิบครึ่งโลแต่อันนี้สองร้อยเออเดี๋ยวดูค่อยดูกัน
อืม เอาเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน
เออให้เขามา
ยายมาขายหวยแปดหกกับแปดเจ็ดว่าว่าถูกแน่เลยวะ
อ่า
อันนี้ไงเนื้อปู อืม
กุ้งขาว เอาเอากุ้งขาวเปล่า
ไม่เอาอะ ไม่เอาละ
กุ้งขาว เอาไม่เอาแล้วเหรอ
เออ
ว่าเอาปลาไปทอดไอ้นี่ดีกว่า ทอดกรอบอะไรเงี้ย
ปลากรอบๆมาเหรอตัวเล็กๆอะเหรอ
เออ
เอาไปดิ
เออเอาตัวเองไว้กินกับข้าวอะไรเงี้ย ปลาอะไรอะที่เป็นเป็นแผ่นแผ่นแผ่นอะ
ปลาอะไรวะ ปลา ปลาแดดเดียวหรือเปล่า หรือว่าปลา ปลาแดดเดียวมันไม่มีที่นี่
ไม่ใช่ปลาแดดเดียวปลาเป็นแผ่นแผ่นที่กินกับข้าวต้มอะไรเงี้ยที่มัน
ไอปลาริวกิวอะไรนั่นเหรอ ที่แบบปลาหวานเหรอ
เออคล้ายๆปลาหวานอะ
ปูปลาหมึก
อุ้ย not enough for me นะ
หางปูทะเล ของแห้ง
อันนี้ไม่ได้เยอะกว่าเลย
เออ เยอะมากเลยเต็มถุงเลย อันนี้หน่อย เอาไหมนี่อะไรหอยเหรอคะ?